ความยินดีกับไดมอนด์คราวทั้งสามรหัสด้วยกันครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกครับคุณมาริวันภูอนุรักษ์ติครับ ท่านที่สองคุณอนุรักษ์เอื้อศักดิ์และคุณมาศภูวิทย์กมลกร ท่านที่สามคุณสุวสา ตันตยานณฤวุฒิครับเสียงกรี๊ดกราดปรบมือหน่อยเร็ว ทุกท่านลุกขึ้นยืนและปรบมือแสดงความยินดีลุกขึ้นยืนและปรบมือแสดงความยินดีกับทั้งสี่ท่านได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับไดมอนด์คราวทั้งสี่ท่านนะครับ
เสียงเสียงเสียง นี่คือ ผู้ประสบความสำเร็จในรอบเดือนนี้นะครับก็ขออนุญาตได้สัมภาษณ์แต่ละท่านสักนิดหนึ่งนะครับได้ถึงความรู้สึกนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรท่านแรกครับคุณมาริวันผู้อนุรักษ์ติครับ
สวัสดีค่ะ ติ๊กมริวัลย์ภูอนุรักษ์ตินะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจคุณมุทิตาปัทรีนะคะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่ดูแลทางธุรกิจคุณธนัญญาบัวยิ้มผอน้อยนะคะ คุณหนูนาชยาพรนะคะ แล้วก็ President ชูชาติเกื้อนคำนะคะ President ไก่อัศวพงศ์แล้วก็พี่เบญญาดาที่คอยให้คำปรึกษานะคะ และบุคคลสำคัญที่ติ๊กอยากจะขอบคุณวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็อยู่ในงานนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณท่านรองประธานนะคะ คุณอารยาสัตว์เทิดไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือท่านด้วยค่ะ ค่ะ ท่านเป็นผู้ที่คอยดูแลแล้วก็ให้คำสั่งสอนแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจใน Happy เอ็ม พี เอ็ม นะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ คนที่เป็นแบบอย่างในการทำงานของติ๊กนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับบอสทั้งสองท่านในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ sideline upline แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกท่านค่ะ ที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานตลอดเวลาทุกวันนี้ค่ะ คือติ๊กเดินก้าวทุกวันนะคะ พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน แล้วก็ติ๊กมั่นใจค่ะ ในในการก้าวเดินของติ๊กอะค่ะ ยังไงก็ถึงปลายทาง แล้วก็สำเร็จใน Happy เอ็ม พี เอ็ม แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านที่สองนะครับคุณอนุรักษ์เอื้อศักดิ์หรือพี่แหม่มของหลายๆคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แหม่มอนุรักษ์เอื้อศักดิ์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ก็คือคุณการทิชาชุติพันธ์เจริญนะคะ ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปก็ต้องขอขอบคุณนะคะ President นะคะ คุณไก่อาสวพงศ์กุลบุตร พี่เบญญาดานะคะ ค่ะ แล้วก็อัพชูชาติ อัพหนูนานะคะ แล้วก็พี่ออสสิทธิศาสตร์ทุกท่านเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะ แล้วก็ผู้ดูแลทางธุรกิจก็ต้องขอขอบคุณคุณมริวันภูอนุรติด้วยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณผอ.น้อยคุณธนัญญาบัวยิ้มค่ะ ค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแม้จะขึ้นเวทีมาหลายครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่แหม่มคิดว่าทำให้เราสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้นั่นเกิดจากการเราตั้งเป้าหมายนะคะ ทุกคน เอ่อไม่ว่าใครอะค่ะ เราสามารถตั้งเป้าหมายก่อน อาจจะค่อยๆตั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยค่ะ ต่อให้เรามีเป้าหมายนะคะ แต่เราถ้าไม่ลงมือทำแล้วก็ไม่มีความสม่ำเสมอกับเป้าหมายอย่าปล่อยนะคะ แหม่มเชื่อว่าทุกคนสามารถก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ต่อไปเลยครับเชิญครับคุณภาคภูวิทย์กมลกรครับ
สวัสดีครับผมนายคุณภาคภูวิกบลกรนะครับผมขอพูดสั้นๆแล้วกันรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ถัดไปครับคุณน้อยคุณสุวสารตันตยานฤวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยสุวสานะคะ ขอขอบคุณผู้แนะนำที่เปิดโอกาสให้เข้ามาธุรกิจนี้นะคะ คุณแหม่มอนุรักษ์เอื้อศักดิ์ค่ะ และขอขอบคุณท่าน President คุณไก่ พี่ออส พี่ดา พี่หนูนา พี่ชูชาตินะคะ ที่คอยดูแลและคอยสอนงานตลอดค่ะ และขอขอบคุณผอน้อย พี่อุสา แล้วก็พี่ติ๊ก พี่แหม่มนะคะ ที่คอยดูแลน้อยมาตลอด ตั้งแต่น้อยเข้ามาทำธุรกิจในนี้ น้อยเข้ามาได้ก็เพราะว่า มันมีโอกาสเหมือนทุกๆท่านนะคะวันนี้ที่เข้ามาโอกาสทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกวันแต่คุณจะคว้าไว้ไหมหรือเปล่าคะโอกาสครั้งนี้น้อยได้คว้าไว้แล้วแล้วก็ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้อยากให้ทุกๆท่านคว้าโอกาสที่เข้ามาแล้วเข้ามาร่วมมือกันสร้างพัฒนาไปพร้อมกับ Happy ไม่ใช่ดู Happy เขาเจริญเติบโตและเรานั่งมองดูเขาเอ๊ะเขาโตไปแล้วเรายังอยู่กับที่เราต้องเดินพร้อมจะเติบโตไปกับผู้นำ ซี อี โอ ทั้งสองท่านนะคะ และขอขอบคุณตัวเองนะคะที่เปิดโอกาสเข้ามาอยู่ที่นี่ปีกว่าๆที่เข้ามาอยู่ที่นี้ ขอบอกเลยว่า ผู้นำทุกท่านและเพื่อนๆร่วมอาชีพ ดีกับดีกับน้องทุกคนเลยค่ะขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับสอง ซี อี โอ ครับมอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามท่านเลยครับ ท่านแรกครับมอบช่อดอกไม้ให้กับแม่ยกติ๊กของหลายๆคนก่อนนี
อ่า
่ ไปด้านหน้าเลยดีไหมฮะจะได้ขออนุญาตถ่ายรูปแบบชัดๆเลยด้านหน้าเลยครับอ่า
ตรงกลางดีกว่าตรงกลางดีกว่าอ่า ขอขอ
ประกบเลยครับอ่าสวยงาม
โอเค
แล้วก็ต่อไปนะครับทั้งสองท่านคุณอนุรักษ์และคุณภาคครับเชิญครับ อีกท่านหนึ่งครับคุณน้อยสุวสาครับ ขออนุญาตทั้งสี่ท่านร่วมถ่ายรูปขออนุญาตทั้งสี่ท่านเลยครับรวมถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งครับกับสอง ซี อี โอ ครับ ปรบมือปรบมือปรบมือ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ เราขอบคุณทุกทุกท่านบนเวทีตรงเกตแห่งนี้นะครับขอบคุณ ซี อี โอ ขอบคุณคุณติ๊กคุณแหม่มนะครับคุณภาคและก็คุณน้อย